Hello and welcome to your first night shift at the supermarket. Your job is to scan the purchases and put the money into the cash register. Enjoy your time with us.
เอาละมากันต่อเลยนะฮะครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ในร้านขายของชำที่หนึ่งอ่ะมาดูกันนะครับว่าร้านขายของชำเนี่ยเป็นยังไงโอเคฟุกเร็วเราต้องรีบทำความสะอาดแล้วนะโอ้เปิดแรกรอบแรกมาบอสก็ให้เราทำความสะอาดเลยนั่นเนี่ยโอ้เอาละมาชึบโอเคโอ้เก็บขยะเก็บขยะชึบเจ็ดฟุกนายเก็บเลย จึ๊บกี้ก่อน จึ๊บ เอาละเราเข้าไปข้างในกันเลยทุกบอกนะฮะต่อมาทุกบอกว่าต่อมาเราจะต้องไปทำการทิ้งขยะออกไปข้างนอกนะแล้วก็เอาขยะออกไปทิ้งเลยดีกว่า เอาปลาขยะออกไปข้างนอกโอเค อ๋อ ไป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 ให้ไปให้เร็วไปให้เร็วไปให้เร็วโอเคชึบเจออะไรไหมไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้สวัสดีครับวันนี้ผม จะมา ซื้ออะไรสักหน่อยจะได้ไหมเอ่ย ไอ้ว่าของที่บ้านเหมือนจะหมดหรืออะไรบางอย่างแต่ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว้าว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 เอ้นี่นายจะไปไหนของนายล่ะเนี่ยโอเค รู้ชึบสวัสดีข้อขอคิดเงินหน่อยนะเต็ดเต็ดเต็ดระบบคิดเงินระบบคิดเงินโอเคเรียบร้อยสแตนขอบคุณมากโอเคชึบอ่า
Hello. Thanks.
เดี๋ยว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 หนึ่งสองไม่ทราบว่านี่ล่างร่างแยกนายเหรอเนี่ยฟุกฟุกนี่นางแยกนายได้ป่ะนี่ทรงนี่คือทรงเดียวกันเลย
โอ้วันนี้ฉันอยากจะมาซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆหรอกนะว่าแต่เพื่อนนายนี่ skin เดียวกับฉันเลยฉันนี่ชอบจริงๆโอ้โห
โอเค ว่าแต่ใครคือตัวจริงกันเนี่ยที่มีชื่อนะคือตัวจริงโอเคอ่าฝาแฝดนะฮะฉันไปละล่ะโอ้โหมีนี่
Hello.
golden cookie โอเคเฮ้ยไหนสองไหนสองอ่าโอ้ฟุกนี่คือกะดึกรอบที่สองแล้วนะ
วันนี้ผมอยากจะมาซื้ออะไรบางอย่างกับ
ในร้านสะดวกซื้อของคุณ อืมร้านคุณนี่มีอะไรให้ซื้อหรอกหลายเยอะแยะจริงๆเออฉันซื้อฉันซื้อฉันซื้ออันนี้ปะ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 ปุย
Hey.
เฮ้เอาละนายจ่ายเลยชิบชิบชิบเรียบร้อย
Thanks.
หยิบเงินหยิบเงินโอ้เยโอ้เยโอ้โอ้เย
โอ้ยค่ะ หนูอยากจะมาซื้ออะไรสักหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าเป็นอ่ะมีอ่าขนมอะไรบ้างโอ้ มีขนมเยอะ อะไรนะเนี่ยร้านนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมากเลยอะไรก็หยิบไปได้เลยล่ะเนาะ สุดยอดไปเลย เอาเลยฟุกนายจัดการให้หน่อยการไปเลยฟุก
ไปว่าเรื่องสาวๆเนี่ย ผมมันนี่เก๊กกินของเลยอย่างแน่นร้อยแน่นอน โอเค ร้อยหยิบเงิน โอเค จะมีใครมาอีกไหมนอ Let's quickly นะฮะ เราไปหยิบไม้ม็อบกันดีกว่า แล้วรีบทำความสะอาดห้องกัน เอ๊ะว่าแต่ไม้ม็อบอยู่ไหนอะเพื่อน โอ้ clean the floor clean the floor นี่ไงไม้ม็อบอยู่นี่ โอเค มาเรามาเริ่มทำเรามาเริ่มทำความสะอาดเลยกันเลยดีกว่าขอทำอันที่หนึ่งก่อนนะหนึ่งในเจ็ดโอเค ไปกันต่อเลย
เราจะต้องทำความสะอาดของฉันให้เรียบร้อย
อันที่สามจึบอันที่สี่ อันที่เจ็ดฟุกเก็บเลย โอเค ฉันว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ เราต้องไปเปิดเรดิโอในออฟฟิศแล้วเหรอเนี่ย มาเปิดเรดิโอกันเลย
โอ้นี่คือประกาศรู้สึกเหมือนว่าจะมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างมาที่ร้านของพวกเรา
The effects of the are not yet known, but it can be healed.
ขอให้พวกนายลองอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยและระวังเอฟเฟกต์จากพวกมันด้วยมันไม่ได้ดีมาก
This is Alex here, right from the accident scene speaking.
เลย นี่คือ accident นี่คือเสียงเสียงจาก Accident Speaking
It's horrible what happened here today, Buck.
มันค่อนข้างจะน่ากลัวมากเลยวันนี้
เฮ้ยเสียงอะไรตะกี้อะโอ้ เจ้าจอร์ด แล้วมันยอดมากเลย เอาละ โอ้ มันเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลย Just Factory เสียงหน้ามันดีซะเหลือเกิน เฟบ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 แฟแฟลาลาแฟแฟแฟลาลาเปาโอ้เหมือนเราจะต้องไปที่ radio station นะ ไปที่ ศูนย์วิทยุเพื่อไปให้เพื่อไปทำงานที่นั่น เพื่อกลับไปทำงานที่บ้านที่นั่นไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ
โยโย่วันนี้ก็วันนี้ผมอยากจะมาอ่าซื้ออะไรบางอย่างหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฝ้าวันนี้ฉันอารมณ์ดีฉันมาแบบในสไตล์แรปโยด้วยล่ะ ฉันพร้อมที่จะซื้อของของนายได้อย่างทุกเมื่อเพียงแค่ว่านายพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับฉันนะโจโจมันเลยมีอะไรขายบ้างโอ้มีขายเพียบเลยฉันมาคิดเงินเลยดีกว่าเฮ้ยรีต้องรีสแกนเงินเลยด่วนนะ มีเลขที่บัญชีมีโอนอะไรอย่างงี้ไม่ใหม่มีก็ไปเลยหยิบเงินให้เรียบร้อยลาก่อนนะครับโยโยโยฟู ไปก่อนนะครับแรปโย หุย ฟุกนี่นะตัดไฟกันนะนายไปซ่อมไฟเลย โอเค เรามาทำการซ่อมไฟกันนะฮะ ฟุก มาเร็วฟุก ฟุก ฟุก ฟุกกิจัง โอเค เรามาทำการเริ่มซ่อมไฟกัน ฟุก อยู่นี่ มานี่เร็ว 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 เออ ฟุกกดเลย วิ่งไปกด วิ่งไปกดพี่มันไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ซ่อมไฟไปกับเราไปเร็ว เราอยู่นี่เราไม่แกล้งยังหรอก มันไม่มีตัวอะไรหรอกฟุก นายเชื่ออะไรเราขนาดนั้นสาม สอง หนึ่ง เอาเลย โอ้โหโหโอ้ย โอ้ไม่มีอะไร <laughs> บางอันมันมีให้วิ่งกันนะ ไม่โผล่มาไม่โผล่มาให้วิ่งแต่โผล่มาให้ตกใจแม่ <laughs> เอาสะดุ้งกันตะกี้มาเลยมาคิดเงินมาคิดเงินโอเคให้สวัสดี
Hi.
โอเค คิดเงินคิดเงินเตอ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 โอเค
Thanks.
ขอบคุณมากครับรับเงินด้วย โอเค รับเงินรับเงิน สวัสดีครับเออวันนี้ฉันรู้สึกสลึมสลือ พอดีว่า ผมอยากจะมา ซื้ออะไรบางอย่างนะ เอ๊ นี่นายจะไม่คิดจะลงข้างล่างหน่อยเหรอฟุกดันดันมันลงดันจะฟุกลง ฟุกลงฟุกลงโอเค เราก็จะมาเดินกันเป็นตลาดนัดเค
Hi.
ซื้อของเรียบร้อยนะฮะเราก็มาคิดเงินนะฮะเป็นการสแกนนะฮะเช็คเรียบร้อย
Thanks.
เรียบร้อยรับเงินด้วย fuck น่าจะยืนขวางเราทำไม เราไม่เข้าใจนาอะไรชิงเชง ในที่สามคืนที่คุณจะต้องวิ่งให้เร็วที่สุดถ้าคุณไม่อยากถ้าคุณอยากจะมีชีวิตรอดต่อไปผมใบ้แค่นี้แหละคุณฟุก ผมบอกเลยเหรอครับ โอ้ผมผมมีอะไรหรือเปล่าครับ ผมมีวิทยุมาฟังอยู่ข้างหลังผมด้วยนะครับ คุณนี่มันช่างสุดยอดจริงๆเดี๋ยวว่ามัน
Thanks.
จะมีเสียอะไรนิดหน่อยๆครับโอเครับเงินด้วยแล้วก็ โอ้ ไป เฮ้ย นี่มันเพื่อนรักเรานี่ เจ้าโกโจไม่ได้มาอยู่กับเรานะครับครั้งนี้โอเค ไม่เหี่ยวผมจะบอกผมจะมาทำก่อน ซื้ออะไรบางอย่างในร้านของคุณหน่อยแล้วเนาะ อีอีอี เอาละ ฉันคิดว่าฉันอยากจะซื้ออะไรสักอย่างอะเนาะ เออมีอะไรให้เธอบ้างอ่ะ
Hey.
จะโอเค จึบจึบจึบไป
Thanks.
Thanks ขอบคุณมากนายให้เงินน้อยนะเจ้าขวัญไปไหนแล้วมานี่เลยพี่นารีบไปจริงๆโอเค โอ้ไม่นะดูนั่นสิได้เวลาที่เราจะต้องวิ่งออกไปข้างนอกแล้วนะและอย่าลืมดื่มน้ำและอาหารและอย่าลืมกินอาหารด้วยล่ะ มันจะมีเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมาที่ ร้านของเราในพื้นที่ของเรา อะไรอะฟุก อันดับแรกเราจะต้องไป restock ก่อนเลย รีเลยรีเลยฟุกรีเลยชึบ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 โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอาละ เหมือนเราจะต้องจัดใหม่หมดเลยนะ เติม shelf เติม shelf โอเค เติมไม่เต็ม เติมไม่เต็ม โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เหลืออีกสองอัน คนละอันเลยฟุก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอาละ เรียบร้อย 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 ต่อมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ลูกค้าคนเดิมมาอีกแล้ว เอาละ อืม มีรถเข็นด้วยนะฮะ แต่รู้สึกว่าไม่มีลูกค้าคนไหนใช้รถเข็นเลยนะฮะ โอ้ ชุบชุบชุบ ฟุก โอเค ฮ่าสวัสดี พวกนายไปไหน มานี่หน่อย นั่นแหละ
Thanks.
เรียบร้อย ฟุกฉุบฟุก ฟลุกขวา น่ารู้สึกว่าเหมือนเราจะต้องไปที่รถยนต์ของเรานะมีรถยนต์ อ่า เอ่อ ฟุก ฟุก นายพร้อมไหมเพื่อน ไป ไปด้วยกัน Let's see what is going on พร้อมนะฮะ five four three
สวัสดีจ้า
โอ้ยฉันมาแล้วนะฉันมาเอ้า เฮ้ย แม่งบั๊กเหรอ มันบั๊กครับทุกคน เออ นึกว่ามันจะวิ่งมาแม่ รอลุ้นอยู่ตั้งนาน เฮ้ย ฟุก ต่อไปเราต้องไปซ่อนแล้วนะ เราต้องไปซ่อนในห้องสตาฟอะ ไปเร็ว ไปเร็ว โอเค ซ่อนอยู่ห้องข้างๆกันแหละ ฟึบ โอ้ ขอให้นายรอดนะเพื่อน เราสองคนต้องรอดไปด้วยกันนะ ทึบ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อุ้ย ลุดมาแล้วครับ มาแล้วครับ เอ๊ะ มันอยู่ เหมือนจะไม่มี monster มาที่นี่นะ ไอ้สงสัยกำลังเดินมาอยู่ ฉันคิดว่าเราจะ ฟุกบอกว่าเราต้องควรจะออกจากที่นี่นะ ฟุกนายออกดิ Let's take the chain เอาล่ะ เราต้องไปเช็ค ไปเปลี่ยนร้าน อ่า ที่ store โอ้โอ้ โอ้ no สาว <laughs> ฟุกช่วยด้วย เราต้องวิ่งกันไปข้างนอก ฟุก นายนำ ฟุก นำ ไปกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยรอดเย้
เฮ้ย นายรอดไปได้
อย่าลืมกดไลค์ part สองด้วยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะ